สวัสดีครับ ผมไม่ได้เตรียมอะไรมาเลยนะฮะ บอกว่าอาจารย์ปริญญาจะมาซักมาถาม เพราะฉะนั้นจะจะพูดยังไงดีให้พวกเราซักเลยไหมหรือว่ายังไง เอาพูดอะไรนิดหน่อยก่อนก็แล้วกันนะฮะ ในความเห็นส่วนตัวของผม ประเทศไทยเป็นประเทศ แรกๆนะฮะ ใน ในเอเชียเนี่ยนะฮะ หรือในโลกที่สามก็ได้เป็นประเทศแรกๆนะฮะที่เป็นประชาธิปไตย นะฮะคือเราเริ่มเป็นประชาธิปไตยตั้งแต่ปี สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า นะครับ ในตอนนั้นเนี่ยประเทศ ที่กำลังพัฒนาทั้งหลายเนี่ยยังเป็นเมืองขึ้นอยู่เลย ยังเป็นเมืองขึ้นอยู่เลยนะไม่มีเอกราช ไม่มีประชาธิปไตยแน่ๆเพราะว่าต้องให้คนต่างผิวต่างชาติต่างอารยธรรมมาปกครองนะฮะ ไม่มีการปกครองตนเองแต่ประเทศไทยเนี่ย เป็นประชาธิปไตยตั้งแต่ปี สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสอง นะครับได้ สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า นะครับ สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า ประเทศ ที่เราเรียกว่าประเทศกำลังพัฒนาส่วนใหญ่นะครับ เป็นประชาธิปไตยกันหลังสงครามโลกครั้งที่สองเท่านั้นเอง หลังสงครามโลกครั้งที่สองเท่านั้นเองนะครับแต่ประเทศไทยเนี่ยมีประชาธิปไตย ตั้งแต่ปี สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า ก่อนสงครามโลกครั้งที่สอง สิบกว่าปี นะครับ อีกอย่างหนึ่งที่อยากจะเกริ่นนำผมคิดว่า กระแสประชาธิปไตยเนี่ยนะฮะ เป็นกระแสที่ทานยากมาก นะฮะ ไม่ใช่รับประทานนะ ต้านทานยากมาก ต้านทานยากมากๆนะครับแต่ว่าเราอย่าไปให้คำนิยามประชาธิปไตยแบบเบ็ดเสร็จ นะฮะอย่าไปอย่าไปให้คำนิยามแบบเบ็ดเสร็จว่าต้องเหมือนสหรัฐต้องเหมือนอังกฤษต้องเหมือนญี่ปุ่นนะครับแต่ให้คำนิยามมันเพียงว่า เป็นระบอบการปกครองที่การท้าทายจากข้างล่าง การเคลื่อนไหวจากข้างล่าง นะครับเป็นกระแสที่ต้านทานยากมาก เป็นกระบวนการที่อำนาจไหลลงมาข้างล่างเรื่อยๆนะครับจากยอดสูงสุดของพีระมิดเนี่ยจะไหลลงมาข้างล่างเรื่อยๆนะครับคนที่อยู่ฐานะต่ำลงไปต่ำลงไปจะมีบทบาทมีหน้าที่มีความรับผิดชอบต่อบ้านเมืองมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นอันนี้คือคำนิยามของประชาธิปไตยที่ใช้ได้อย่างกว้างขวางนะครับถ้าดูแบบนี้แล้วเนี่ยเป็นกระแสที่ทานยากมากต้านทานยากมาก เมื่อไม่กี่อาทิตย์ที่ผ่านมาก็เห็นในตะวันออกกลางใช่ไหมฮะ ในตะวันออกกลางซึ่งผมก็ไม่เคยคิดว่าจะได้เห็นภาพอย่างนี้นะครับเพราะตะวันออกกลางส่วนที่เกิดการเคลื่อนไหว ที่เป็นข่าวเนี่ยเป็นส่วนที่เคยอนุรักษ์นิยมที่สุด เป็นส่วนที่อำนาจเคยอยู่แต่บนยอดสูงสุดของพีระมิดเท่านั้นเป็นส่วนที่ประชาชนไม่เคยอยู่ในสมการของอำนาจเลย นะครับแต่แล้วในที่สุดก็ เมื่อมันพัฒนาเศรษฐกิจสังคมแบบสมัยใหม่เนี่ยนะฮะอำนาจมันจะไหลลงไปข้างล่างเรื่อยๆอันนี้เป็นกฎเกณฑ์ของประวัติศาสตร์สักร้อยกว่าปีมาเห็นอยู่ชัดๆนะครับเพราะฉะนั้น ผมยังคิดว่ากระแสประชาธิปไตยไม่ได้เป็นกระแสที่ ที่ตายแล้วนะฮะเป็นกระแสที่ ที่ยังอะไรยังมีชีวิตชีวาอยู่เยอะ แต่ว่ามันจะออกมาเป็นรูปแบบไหนนะฮะ มันจะเป็นการเมืองของอนาคตอย่างไรเนี่ยอันนี้ไม่สามารถมีสูตรที่ตายตัวได้ แต่ในฐานะที่พวกเราเป็นผู้นำผมไม่อยากให้พวกเราคิดแบบคนส่วนใหญ่ ที่คนส่วนใหญ่คิดแล้วผมว่าอาจจะติดมาที่พวกเราด้วยก็คือว่าเราเป็นประชาธิปไตยมาตั้งนานแล้วทำไมถึงไปไม่ถึงไหน นะหรือว่ามีรัฐธรรมนูญมาแล้วไม่รู้กี่ฉบับทำไม ยังยังไปไม่ถึงไหน นะครับมันไม่มีการพัฒนาเลยเนี่ยประชาธิปไตยไทยนะครับผมไม่อยากให้มองอย่างนั้นนะ ผมไม่อยากให้มองอย่างนั้นเพราะว่า มันไม่มีสูตรสำเร็จนะครับแล้วก็ จะไม่มีกรณีแบบนี้มากนักนะคือมีรัฐธรรมนูญแล้วจากนั้นทุกอย่างก็ลงตัวแล้ว นะครับ มีความ เปลี่ยนแปลงครั้งเดียวจากนั้นทุกอย่างก็จบแล้วนะครับก็อยากจะชวนพวกเราให้คิดนะครับว่าไม่มีที่ไหนในโลกที่เป็นอย่างนี้มากนักหรอกส่วนใหญ่แล้วต้องเต็มไปด้วยความผกผันผันผวนนะครับและจะต้องมีการปะทะมีการขัดแย้งมีการปรองดองมีการ ประสานสามัคคีกันตลอดระยะเวลานะครับ อย่างอังกฤษเนี่ยนะฮะประชาธิปไตยก็ไม่ได้เกิดปุ๊บเปิดปุ๊บติดปั๊บนะฮะอังกฤษเริ่มมีประชาธิปไตยบ้างตั้งแต่คศหนึ่งพันหกร้อยกว่าๆนะครับกว่าที่ระบอบประชาธิปไตยในอังกฤษจะ ออกมาเป็นรูปแบบที่เราเห็นทุกวันนี้ก็ หนึ่งพันเก้าร้อย กว่าๆใช้เวลาตั้ง สองถึงสามร้อย ปี สหรัฐอเมริกานั้นเริ่มเป็นประชาธิปไตยตั้งแต่ หนึ่งพันเจ็ดร้อย เศษๆนะครับ มาเป็นประชาธิปไตยจริงๆก็ก่อนสงครามโลกครั้งที่หนึ่งนิดหน่อยก็ใช้เวลาประมาณสองร้อยปี และประชาธิปไตยในสหรัฐอเมริกานั้นก็เต็มไปด้วยการต่อสู้ความขัดแย้งมีการเปลี่ยนแปลงนะครับถึงแม้ว่ารัฐธรรมนูญไม่ได้เปลี่ยนก็ตามแต่ว่าที่อเมริกานั้นนะการเปลี่ยนแปลง แลกมาด้วยสงครามกลางเมือง คนตายหลายแสนนะครับประเด็นที่ถกเถียงกันระหว่างฝ่ายใต้กับฝ่ายเหนือ ถ้ามองแบบคนทั่วไปก็เข้าใจว่าเป็นประเด็นการเลิกทาสแต่ถ้ามองแบบผู้นำนะฮะเราก็น่าจะเข้าใจด้วยว่า มันถกเถียงกันเรื่องที่ว่าเสียงส่วนข้างมากนับด้วยอะไร นะครับฝ่ายข้างเหนือฝ่ายลินคอล์นเนี่ยนับด้วยจำนวนประชากรที่นับเป็นรายหัว นะครับซึ่งประชากรที่นับเป็นรายหัวเนี่ยอยากให้เลิกทาสแต่ฝ่ายใต้ซึ่งเป็นฝ่ายที่มีทาสบอกว่า จำนวนเสียงข้างมากต้องนับด้วยจำนวนรัฐ รัฐที่อยู่ฝ่ายใต้เนี่ยจำนวนรัฐมากกว่ารัฐที่อยู่ฝ่ายเหนือ นะครับเพราะฉะนั้นถึงได้กลายเป็นความขัดแย้งนะฮะและในที่สุดเป็นสงครามกลางเมืองแต่ประเด็นสำคัญมันอยู่ตรงที่ว่าจะให้คำนิยามประชาธิปไตยว่าอย่างไรนะครับแล้วก็น่าเสียใจนะครับในที่สุดต้องแลกด้วยเลือดเนื้อและชีวิต แต่ว่าที่เล่าให้พวกเราฟังก็ไม่ใช่จะแนะนำว่าให้เราทำแบบเขานะครับอะไรที่มันไม่ต้องหลั่งเลือดพลีชีพก็ไม่ควรทำนะครับ ก็ใช้วิธีการ ขัดแย้งถกเถียงประสานสามัคคีฟังความเห็นของแต่ละฝ่ายของทุกๆฝ่ายนั่นนั่นนั่นจะดีกว่า หรือว่า ในประเทศเยอรมันก็เหมือนกันนะครับทราบไหมครับว่าเยอรมันเนี่ยเป็นประชาธิปไตยเริ่มเป็นนะตั้งแต่คศหนึ่งพันแปดร้อยหกสิบเศษๆนะครับและเยอรมันมาเป็นประชาธิปไตยเต็มที่เมื่อไหร่หลังสงครามโลกครั้งที่สองแค่นั้นเอง นะครับก็หมายความว่าเขาใช้เวลาที่กี่ปีฮะเจ็ดแปดสิบปีเป็นอย่างน้อย นะครับญี่ปุ่นก็เหมือนกันครับญี่ปุ่นก็เป็นประชาธิปไตยขั้นต้นก็ประมาณ หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบ เศษๆสมัยจักรพรรดิเมจิของญี่ปุ่นนะครับแล้วก็มาเป็นประชาธิปไตยจริงๆก็หลังสงครามโลกครั้งที่สอง นะครับแล้วก็ญี่ปุ่นเนี่ยถ้าไม่มีการยึดครองของสหรัฐเนี่ยก็ยัง ยากที่จะเป็นประชาธิปไตยได้ แบบที่ที่เราเห็นเนี่ยนะฮะยังช้านะครับเพราะฉะนั้น ถ้าถามผมเนี่ยผมก็คิดว่าประชาธิปไตยไทยเราก็มันก็โอเคนะ ผมไม่มีความรู้สึก เอ่อเสียใจน้อยใจหรือว่ารังเกียจหรือว่าหมั่นไส้หรือว่าไม่ชอบประชาธิปไตยผมว่ามันเป็นธรรมชาติ นะและผมยังได้เห็นอะไรที่ ที่ผมไม่เคยเห็นนะ ผมจะมีส่วนอยู่ในขบวนการ สิบสี่ ตุลาคม สองพันห้าร้อยสิบหก นะครับ ผมเป็นรุ่นหลังอาจารย์ธีรยุทธ์สักเล็กน้อยนะครับรุ่นหลังอาจารย์เสกสรรประเสริฐกุลสักเล็กน้อย ถ้ามาถามผมเมื่อวันที่หนึ่งตุลาคมปี สองพันห้าร้อยสิบหก ว่าประเทศไทยจะมีประชาธิปไตยไหม นะครับว่า รัฐบาลทหารจะยอมลงจากอำนาจไหมถ้าถามผมวันที่หนึ่งตุลาคม สองพันห้าร้อยสิบหก ซึ่งก็คือ สิบสี่ วันก่อนวันที่ สิบสี่ ตุลาคม สองพันห้าร้อยสิบหก ผมก็จะตอบและผมเชื่อว่าคนส่วนใหญ่ในประเทศก็จะตอบว่าไม่มีทางเป็นไปไม่ได้ นะ และถ้าถามเมื่อวันที่หนึ่งตุลาว่าประชาชนในประเทศไทยจะกล้าลุกขึ้นหลั่งเลือดพลีชีพนะครับ ขับไล่เผด็จการเนี่ยเป็นไปได้ไหมทุกคนก็จะตอบว่าเป็นไปได้ยากมาก แต่แล้วอีกสิบสี่วันต่อมาก็ได้เห็นเหตุการณ์สิบสี่ตุลาคมสองพันห้าร้อยสิบหกที่ยิ่งใหญ่นะครับเป็น ผมคิดนะว่าเป็นบุญตามากเพราะว่า ตลอดเวลาที่เรียนมาเนี่ยก็รู้แต่ว่าประชาชนมีบทบาทประชาชนนั้นสำคัญแต่ว่าในประเทศไทยจนกระทั่งถึงวันที่สิบสองตุลาคมสองพันสิบหกไม่เคยเห็นประชาชนทำอะไรเลยนะครับตลอดเวลาก็นึกว่าประเทศไทยมันคงไม่เหมือนที่ไหนในโลกประชาชนมันงอก่องอขิงมันยอมให้เขาปกครอง แล้วก็ในประเทศไทยมันพิเศษที่ว่าทหารจะปกครองไปอีกชั่วนิดนิรันดร์แต่แล้วมันก็ไม่ได้เป็นอย่างนั้นนะครับ ตอนพฤษภาปีสามห้าก็ไม่เคยคิดนะครับว่าจะได้เห็นอะไรแบบนั้น แล้วก็ห้าปีหลังมานี้ก็ได้เห็นอะไรที่ สนุกตื่นเต้นเร้าใจนะครับแต่มันจะเป็นอย่างไรครับต่อไปในอนาคตตอบยากมาก ต้องเฝ้าจับตาดูนะครับแต่ว่าเราอย่าไปคิดอย่างนี้อย่าไปคิดว่าเมื่อไหร่มันจะไปเหมือนอังกฤษเหมือนอเมริกาเหมือนญี่ปุ่นมันอาจจะไม่เหมือนก็ได้ นะฮะเป็นเรื่องที่แต่ละประเทศต้อง คิดเอาเองสู้เอาเองสานฝันเอาเองว่ามันจะออกมาเป็นอย่างไรนะครับเพราะฉะนั้น ในฐานะผู้นำผมคิดว่าอย่าไปคิดว่า อย่าไปคิดว่า นักการเมืองจะจะพาประเทศไปทางไหนอย่างเดียวอย่าไปคิดว่าผู้นำสูงสุดจะพาประเทศไปทางไหนอย่างเดียวอย่าไปคิดว่าจะมีอัศวินม้าขาวมาพาพวกเราไปทางไหนอย่างเดียวอย่าไปคิดท้อแท้ใจอยู่ว่าประชาธิปไตยทำไมยังไปไม่ถึงไหน ผมคิดว่าเป็นหน้าที่ของพวกเราทุกคนที่จะต้องเข้าไปช่วยกันนะครับคนละมือคนละไม้นะ ผมคิดว่า จิตใจนะครับของผู้นำเนี่ยมันต้อง มันต้องสูงกว่าคนอื่นไงนะฮะ สูงกว่าขนาดไหนสูงกว่าอย่างไรนี่พวกเราคงตอบได้ในที่สุดนะครับแต่เอาง่ายๆว่าผมเห็นที่ญี่ปุ่นนะเผชิญกับ ไอ้สึนามิแล้วก็นิวเคลียร์ หนึ่งอาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ยนะผมมีความเชื่อมั่นว่าญี่ปุ่นจะกลับมาเป็นหมายเลขหนึ่งอีกครั้งหนึ่ง เพราะว่าในยามที่ยากลำบากที่สุดเนี่ย คนญี่ปุ่นไม่ได้ไม่ได้ระทดระท้อแล้วก็ไม่ได้โทษใครทั้งนั้นนะครับผมเห็นภาพสองภาพผมยังประทับใจนะภาพหนึ่งเป็นภาพของคนญี่ปุ่นซึ่งเข้าแถวยืนต่อคิวกันเพื่อจะไปรับเพื่อจะไปซื้อของเนี่ยนะฮะแล้วก็ไม่มีใครแย่งกันนะครับแล้วก็หลายคนก็ซื้อแค่สิบชิ้นตามที่ร้านกำหนดบางคนซื้อไม่ถึงสิบชิ้นด้วยซ้ำไปถามว่าทำไมซื้อไม่ถึงสิบชิ้นกลัวคนข้างหลังจะไม่ได้ นะครับอีกภาพหนึ่งเป็นภาพของประเทศจีนนะคนชุลมุนแย่งกันซื้อเกลือไอโอดีน เพราะกลัวว่าไอ้กัมมันตภาพรังสีมันจะ มันจะพัดจากไอ้ญี่ปุ่นไปที่ประเทศจีนนะครับเป็นลักษณะแบบ ผมก็ไม่ได้ดูถูกคนจีนนะครับแต่ผมคิดว่าถ้าเปรียบเทียบกับคนญี่ปุ่นแล้วคนญี่ปุ่นทุกคนเป็นผู้นำนะครับและยังดูห้าสิบคนนะ ห้าสิบคนที่บอกเป็นบูชิโดสมัยใหม่นะไม่กลัวนะครับกล้าที่จะเข้าไปจัดการกับ กัมมันตภาพรังสีนิวเคลียร์ดังนั้นผมคิดว่า กล่าวสำหรับคนไทยเนี่ยภารกิจที่จะทำให้ประชาธิปไตยมันเดินต่อไปข้างหน้าเนี่ยผมคิดว่าง่ายกว่าแล้วก็เสี่ยงอันตรายน้อยกว่าการจัดการกับไอ้กัมมันตภาพรังสีนี้เยอะนะครับผมก็อยากจะยุพวกเรา อยากจะยุพวกเราว่าเลิกเป็นคนดูเสียที เลิกเป็นคนดูเสียทีนะครับแล้วก็ต้องเข้ามาช่วยกันนะครับคนละมือคนละไม้ จะช่วยแบบไหนอย่างไรเนี่ยนะฮะคงเป็นเรื่องที่พูดกันต่อไปได้ในตอนทีหลังแต่ว่าประชาธิปไตยก่อนอื่นต้องคิดว่ามันเป็นการปกครองตนเองของประชาชน ต้องย้ำคำว่าตนเองด้วยนะ ทั้งนี้ก็เพราะว่าในประเทศไทยเนี่ยประชาธิปไตยมันเริ่มต้นแบบทางลัดสักหน่อยหนึ่ง คือมันไม่มีการเคลื่อนไหวของประชาชนเองนะครับเป็นการเคลื่อนไหวของคณะทหารกับคณะของนักเรียนนอกที่อยากปรารถนาจะเห็นประชาชนมีบทบาทต่อการเมืองปรารถนาจะเห็นรัฐธรรมนูญก็กระทำการเปลี่ยนแปลงการปกครองแต่ผมก็จะไม่ไปบอกว่าเขาชิงสู่กรห่ามอะไรทั้งสิ้นนะครับ เพราะว่ามันไม่ใช่เรื่องเล่นๆนะครับถ้าพลาดพลั้งมาก็ถูกตัดหัวได้ทั้งนั้นเจ็บชั่วโคตร เพราะฉะนั้นก็เมื่อเขาทำสำเร็จแล้วนะฮะก็ เป็นหน้าที่ของคนในรุ่นหลังๆที่จะต้องสืบทอดต่อไป ไอ้ขบวนการประชาธิปไตยนะฮะมันมันเกิดขึ้นมาแล้วนะฮะก็จะต้องเอ่อ เราจะต้องคิดเอาว่า เราจะต้องคิดอย่างนี้ด้วยว่าไอ้เราเนี่ยก็ได้ดอกผลจากประชาธิปไตย นะฮะ เราเนี่ยได้ดอกผลจากประชาธิปไตยนะฮะถ้าไม่มีประชาธิปไตยป่านนี้พวกเราจำนวนมากอาจจะยังเป็นไพร่อยู่นั่นเอง ไม่ใช่ไพร่ในความหมายแบบที่เขา หยิบมาใช้ในตอนหลังนี้เท่านั้นนะครับแต่ไพร่จริงๆเพราะว่า ถ้าเราศึกษาประวัติศาสตร์เราก็จะเข้าใจว่าเดิมเนี่ย คนไทยเนี่ยนะครับแบ่งออกเป็น แบ่งออกเป็นฐานันดรต่างๆนะครับฐานันดรฐานันดรขุนนางขุนนันดรเจ้า มูลนายนะครับแล้วก็ฐานันดรไพร่นะครับเป็นสองฐานันดรที่ใหญ่ๆนะครับฐานันดรสามัญชนที่ไม่ใช่ไพร่ยังมีน้อยมากนะครับส่วนใหญ่จะเป็นพวกคนต่างชาติที่เข้ามาอาศัยอยู่ในประเทศไทยไม่ต้องสังกัดมูลนายแต่คนไทยแท้ๆคนไทยซึ่งเป็นคนส่วนใหญ่ของประเทศนั้นเดิมเป็นอะไรฮะเป็นเป็นไพร่ นะครับเป็นไพร่ และการเปลี่ยนแปลงการปกครองเนี่ยนะครับทำให้ขบวนการที่คนจะมาจะมากดกันเป็นขั้นแบบนี้นะครับมีสูงมีต่ำเนี่ยทำได้ยากขึ้น ต้องยอมรับคนที่เราเคยดูถูกเคยปกครองเคยเป็นไพร่เป็นทาสต้องยกเขาขึ้นมาให้เป็นอะไรเป็นสามัญชนเป็นประชาชนเป็นพลเมืองนะครับเป็นกระบวนการที่ ที่ทำให้ ชาวนาจำนวนมากพ้นจากความเป็นไพร่เป็นทาสและกลายเป็นอะไรกลายเป็นชาวนาอิสระแล้วก็เข้ามาเรียนหนังสือนะครับสอบชิงทุนนะครับเข้ามาเป็นข้าราชการแล้วก็ก็รับราชการขึ้นมาจนกระทั่ง เป็นเป็นหลายๆคนที่เราเห็นอยู่ในทุกวันนี้มากมายรวมทั้งพวกเรานี่ด้วยก็เหมือนกันนะครับถ้าไม่มีกระแสประชาธิปไตย ยังไม่มีกระแสที่พลังจากข้างล่างนะครับพลังจากข้างล่างนี่ก็ไม่จำเป็นจะต้องล่างสุดนะครับจากระดับกลางขนาดพวกเราก็ถือว่าล่างนะได้พัดพากันขึ้นมาเราถึงได้มีโอกาสมีวันนี้กันนะครับเพราะฉะนั้นเราต้องคิดว่าเราได้ดอกผลเราได้ประโยชน์จากประชาธิปไตยเราต้องรู้สึกว่ามันเป็นของเรา เราอย่าไปคิดว่ามันเป็นของคนอื่น นะครับแล้วก็คอยดูว่าเมื่อไหร่คนอื่นจะพาระบอบการเมืองที่เรียกว่าประชาธิปไตยซึ่งเป็นของคนอื่นเนี่ยมันไปข้างหน้าแต่ต้องคิดว่านี่มันเป็นระบอบของเราเราจะต้องเข้าไปคลุกคลีเข้าไปช่วยกันสร้างอย่างไรนะครับซึ่งก็ทำได้หลายวิธีนะครับไม่จำเป็นจะต้องเป็นประชาธิปไตยในความหมายการเลือกตั้งเท่านั้นนะครับหลายท่านที่อยู่ เอ็น จี โอ หลายท่านที่ทำประชาสังคมทำประชาคมอะไรต่างๆนะครับซึ่งถ้าประเดี๋ยวสนใจและซักถามนะครับผมก็จะพูดต่อไป แต่ว่าไอ้เกริ่นนำนะผมเอาแค่นี้นะ